สวัสดีดัดสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ในเกม Satisfactory นะครับผมก็ part ที่แล้วเราย้ายโรงงานมาอยู่ที่ป่าใช่ไหม แล้วตอนนี้เราก็ทำโรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือฝ่ายเหล็กฝ่ายทองแดงฝ่ายคอนกรีตมีหมดแล้วนะฮะแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ฝ่ายเหล็กครับผม คือชิ้นงานเหล็กเนี่ยนะฮะมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำซึ่งก็คือสกรูนั่นเอง อันนี้ตัวนี้ผมจะให้ทำเป็น ตะปูนะครับเป็น อุปกรณ์อันใหม่ อันนี้นะครับ อันนี้นะฮะตะปู นี้มันเอาไว้ทำแผ่นเหล็กหนาอันนี้นะครับ Reinforced Iron Plate ซึ่งมันจะต้องใช้ ตะปูในการทำซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีตะปูแต่แท่งเหล็กก็เยอะมากนะครับฉะนั้นผมก็เลยว่า เรามาทำแหล่งผลิตตะปูกันดีกว่า ตะปูนะครับก็ทำจากแท่งเหล็ก ก่อน เสร็จแล้วก็ไปทำเป็น ตะปูกองเก็บไว้ใกล้ๆนะนี่ ยาวไป เรียบร้อยผมก็เสียวไฟกระชากเลยเดี๋ยวผม เติมเครื่องให้ก่อน เอ็งมาอยู่ข้างหลังนะนี่ เชื่อมไฟเผาเหล็ก ทำแท่งเหล็กทำตะปู เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราสั่งทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวปีนไปดูความสำเร็จนี่ มีแต่ตรงนี้ยาวไปตรงนี้ยาวไปถึงนู่นมีฝั่งนู้นอีกแค่มองไม่เห็นโอ้โหขึ้นมามองบนนี้ดีกว่าเฮ้ยเธอไปดิ ยุ่งกับบ้านข้าเฮ้ย อันใดกันคือหรือ เจ้าคืออันใดGreen Power Slug หอยทากพลังสีเขียว Collecting จิบมาง่ายๆอย่างนี้เลย นี่นะครับคือโรงงานของเรา <sighs> เละนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันสวยมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะฮะยังไม่มีอะไรทำเลยด้วยซ้ำไป นี่ฝ่ายทองแดงผลิตลวดและเคเบิลนะครับฝ่ายคอนกรีตผลิตคอนกรีตอย่างเดียว เฮ้ยได้แล้วนี่200แล้วนี่เฮ้ยเกิน100แล้วนี่แกก็เกิน100เหมือนกันผมอัปเกรด tier หนึ่งได้แล้วนะเรามาอัปเกรดกันดีกว่า เอาไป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  ไปดาวอังคารเลยครับ Base Building
Milestone reached. You have unlocked several structures aimed to provide the first needed to build basic factory infrastructure and improved overview.
คุณ Milestone ถึงแล้ว ตอนนี้คุณ สามารถสร้างโครงสร้างต่างๆได้เล็กน้อย
Building these will provide a grid for more advanced organizing and sectioning of your factory.
ซึ่งเป็นส่วน ประกอบของโรงงานในขั้นต้น สามารถจะจัดวางและแบ่ง สัดส่วนของโรงงานของคุณได้ หรอ ไหนดูซิ Foundation อันนี้นะครับ เป็นพื้น แล้วก็แรมยกขึ้น แล้วเป็นกำแพงครับผม Foundation ต้องใช้คอนกรีต โอ้มันเป็นพื้นโรงงานครับ คือตอนนี้โรงงานเรามันยังไม่มีพื้นนะฮะ ก็คือมันตั้งอยู่ตรง ทรายแบบเนี้ย มันก็แบบอิเล็กเขขะท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมแบบมันทุเรศอ่ะเนี่ยมันออกมาแบบดูทุเรศนะครับ คือเราจะต้องมีแพลตฟอร์มที่จะให้ ไอ้พวกเนี้ยตั้งอยู่นะครับ มันถึงจะดูเหมือนโรงงานใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง พื้นนะครับ นี่คือพื้นนะฮะ มันต้องใช้คอนกรีตทั้งหมด 6 อันนะครับ แล้วก็ต้อง เร่งการผลิตคอนกรีตให้ได้มากที่สุดที่เป็นไปได้นะ เพราะผมมีความรู้สึกว่าเราต้องใช้เยอะมากกว่าเราจะทำได้นะครับ เป็นโรงงานจริงๆ มันต้องใช้เยอะ ของเราต้องหาแหล่งผลิต เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่มันบินไปไงท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ แล้วมันก็กลับมาแล้ว ใช่ไหมมันไปบินมาใช่ไหมเนี่ย
Milestone exchange concluded. Fix-it freighter re-entry complete.
การแลกเปลี่ยน milestone เรียบร้อย ตอนนี้มันกลับมาแล้ว อ๋อ ตัวนี้มันไปแลกเปลี่ยน ของมาให้เรานะครับ นี่ก็เป็น ทายใหม่ปลดล็อกได้แล้วทำได้แล้วนะครับ เมื่อกี้มันทำไม่ได้นะฮะ มันบินขึ้นฟ้าไปไง อันนี้เป็น logistics นะครับ เป็น splitter merger ลิฟต์ขนส่ง ก็เราจะเห็นได้ว่า มันทำงานได้ดีแค่ไหน อะไรประมาณนี้ไม่รู้ นี่นะฮะ เลือกได้ แป๊บนึงเดี๋ยวผมมา อันนี้คือผมทำได้แล้วนะท่านผู้ชมเนี่ย คือแบบว่าไปหยิบมาเมื่อกี้แล้วแบบ อุ้ย มันเต็มพอดี <laughs> ก็เลยเอามาใส่ซะเลย อย่างนี้ แล้วก็ไปอีกรอบเลยครับ ปลดล็อก logistics แล้ว มันปลดล็อก เร็วเนี่ยแต่ละอย่าง
Milestone reached. Conveyor belts can now merge, split, and lift to increase the complexity and efficiency of your factory.
Milestone Reach ตอนนี้คุณสามารถที่ จะ ร่วม สายพาน
We encourage you to consider more verticality when it comes to factory logistics to streamline short-range transportation.
แยก หรือยก ขึ้นเพื่อเพิ่มความซับซ้อนและประสิทธิภาพ ของโรงงานของคุณ ตอนนี้ คุณ
The productivity display will help you measure and improve the productivity of individual buildings to aid with optimization.
สามารถ จะ ทำอะไรได้มากกว่าเดิมเยอะ เลย แล้วก็ จะช่วยดูว่า ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจะ ทำออกมาได้เยอะแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็จะดูได้นะมาดูที่มันจริงหรือเปล่า productivity display น่าจะ มันก็ไม่รู้อะไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไรงง <laughs> เอาว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ merge มันเข้ามาด้วยกันนะครับ คือสายพานเนี่ยมันแยกและรวมกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะเราสามารถทำได้แล้ว คือผมลองดูนะท่านผู้ชม ดูตัวขุดตัวนี้นะครับผม มันขุดออกมาได้120ใช่ไหม แล้ว ตัวหลอมเนี่ยนะครับ มันสามารถหลอมได้ 30 ต่อนาทีเท่านั้นเอง คือเครื่องนี้มันรับไอเนี่ยไม่ไหวนะครับ มันจึงเกิดปรากฏการณ์หยุดช็อกขึ้นมาแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับ แบบหยุดหรือมีอะไรกันเห็นไหมฮะว่ามันไม่ flow นะครับผมมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ย มีแหล่งทรัพยากรเนี่ย เยอะนะครับผมมันเป็น pure node นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มัน flow เนี่ยนะฮะเราต้อง split line มันออกมาครับ แต่ว่าเราค่อยทำแล้วกัน เรามาเช็คดูที่การทำ Product ของเราดีกว่า ดูชิ้นงานแต่ละอย่างนะครับผม ดูนะว่ามันใช้เวลาทั้งหมด อันนี้ใช้ 30 ต่อชิ้นงานหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันออกมาจากเตาหลอมเนี่ย มันมีการ flow พอดี ก็คือเนี่ยมันออกมาปุ๊บ มันปล่อยแผ่นเหล็กออกไป แล้วมันก็เหล็กก้อนพวกนี้มันก็เข้ามาทันทีแทนที่เลยนะครับ คือมันมีการ flow แบบไม่มีล้นอ่ะ คือมันออกมาเรื่อยๆครับ เนี่ย ก็ออกมาเรื่อยๆเข้าไปใช่ไหมพอเข้าไปปุ๊บ ก็ออกมาตรงนี้เรื่อยๆ ก็คือเข้าไปไม่หยุดเลยนะครับ มัน flow เข้าใจใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันแหล่งตรงนี้มันเยอะไป มันเลยทำให้เกิดการค่อยๆเข้า ค่อยๆเข้านี่นะครับ มันต่อคิวกันเข้านะครับ เพราะมันทำได้น้อยนะฮะซึ่งเราไม่สามารถไปแก้ตัวนี้ได้ วิธีแก้ก็คือลบทิ้งเลยครับ อย่างนี้ลบทิ้งเลยครับ ลบทิ้ง ลบไป ลบ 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 ลบให้หมด ต่อไปนะครับผม ลบไอ้นี่ด้วย แล้วแกก็มาตั้งตรงนี้นะ ประมาณนี้ วิธีแก้ที่จะทำให้มันไม่เกิดอาการหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับผม ก็คือเราต้องทำอย่างนี้ครับ สายพานอย่างนี้ออกมาเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ splitter นั่นเอง นี่ splitter นะครับ หลักการทำงานของมันก็ง่ายมาก คือเราสามารถจะแยกสายพานออกมาอย่างนี้ได้นะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับผม โดยอัตราการแบ่งเนี่ยจะแบ่งครึ่งหนึ่งพอดีเลย ก็คือถ้ามันออกมาอย่างนี้ 120 ใช่ไหมมันก็จะออกแบบแบ่งเป็น 60 นะครับเข้าใจใช่ไหมครับท่านผู้ชม คือมันออกมาอย่างนี้ก็คือ 30 30 นั่นเอง แล้วมันก็จะเพียงพอต่อ smelter ในการทำงาน คือจะไม่มีการหยุดหรือไม่มีอะไรกั้นนะครับ อย่างนี้นี่เองนะไม่แล้วก็ smelter อีกตัวหนึ่งเลยครับ อย่างนี้ครับผม เพราะว่าตัวนี้มันขุดได้จริงๆก็คือ 120 นะครับ แต่ว่าสายพานตัวนี้จะรับทรัพยากรได้แค่ 60 เท่านั้น ก็คือมันจะออกมาได้แค่ 60 เท่านั้นนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ เราก็จะเพิ่มการผลิตได้นะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น Iron Plate ซึ่ง Iron Plate เนี่ยเขาจะเอา 30 ต่อ 1 นาทีนะครับ 30 ชิ้นต่อ 1 นาที ได้ออกมาเป็น 20 ชิ้นงานต่อ 1 นาทีนะครับผม ต่อไปมาดู Iron Rod กันบ้างนะครับ Iron Rod เนี่ยเขาขอ 15 ชิ้นนะครับ จะแบ่งออกมาได้เป็น 15 ชิ้นงานต่อนาที เพราะฉะนั้นเราพอหลอมเสร็จแล้วนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการที่เราจะทำให้มัน flow นะครับ เราจะไม่ทำให้มันหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นนะฮะ เราต้อง split มันออกอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ต้อง ทำ สายพานครับ เชื่อมมาเป็น constructor หมดปะแม่งเฮ้ยหยุดทำงานหยุดพักหยุดพักหยุดพักเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้คุณเองก็หยุดคุณหยุดเหมือนกันหยุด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 ให้หมดหยุดให้หมดหยุดการทำงานให้หมดเดี๋ยวนี้ โรงงานหยุดแล้วครับอย่างนี้ เราก็ต้องสร้าง constructor ตัวนี้นะครับผมอย่างนี้เลยแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมเอียงนิดนึง มาอยู่ด้านนี้กว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชนกับ The Hub แล้วครับผม <laughs> แล้วก็เชื่อมสายพานให้เขาเรียบร้อย ตอนนี้จะมี constructor 3 ตัวนะครับ จาก 1 แหล่งตรงนี้นะฮะร้อย ได้ 60 เนาะ เราไม่นับเป็น 120 นะครับ เรานับเป็น 60 เพราะว่าตรงนี้รับได้แค่ 60 นะครับแต่ถ้าเรารับได้ 120 ก็คือ ต้องไปอัพมัน สายพานตัวนี้ต้องไปอัพนะฮะตัวนี้ยังได้แค่ 60 ก็ได้แค่นี้ไปก่อน ก็ได้แค่นี้ นี่คือ 1 แหล่งนะท่านผู้ชม นั่น มัน split ออกมาแล้วได้ประมาณนี้อย่างเงี้ย นะครับ นี่คือ หน้าตาที่แท้จริงของโรงงานที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ผมคิดได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่งเหล็กครับ นี้จะ split ออกมา พอตัวนี้ออกมา 30 ใช่ไหม ก็แยกออกมาเป็น 15 กับ 15 ครับผม ทำตรงนี้เป็นแท่งเหล็ก นะฮะ ก็ได้เป็น 15 part ต่อไปตัวนี้เรา ก็ต้องเชื่อม constructor ให้เขาอีก ทำไมต้องเชื่อมอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าผมจะมาทำเป็นตะปูนั่นเองนะครับ นี่ตะปูเลย ซึ่งตะปูเขาขอ no power ครับ เขาขอ 10 ชิ้นงานต่อ 1 นาที 1 นาที จะออกมาเป็น 40 ชิ้นงานต่อ 1 นาที ไอตัวนี้ ก็จะติดนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าพอได้นะ รับได้ 5 ชิ้นที่เกิน มันก็จะล้นออกมา นานอะสักพักหนึ่งอะกว่ามันจะล้นนะครับ พอล้นออกมาก็ไม่มีปัญหา ก็ช่างมันเสียตรงนี้ไปนิดหน่อย มันไม่เป็นไรมากเท่าไหร่นะครับ ถือว่าโหนดหนึ่ง แบ่งออกมาได้ชิ้นงานเหล็กทั้งหมดนะครับ ออกมาได้จาก1แหล่งนะครับ ตรงนี้ นี่คือพลังที่แท้จริงของ Pure Node นะครับ ทำไมผมถึงต้อง New Game แล้วมาเล่นอันนี้ เพื่อทำแบบนี้ไงครับ มันจะประหยัด เขาเรียกว่าอะไรนะ แหล่งทรัพยากรให้ได้มากถึงมากที่สุดที่จะเป็นไปได้เลย เฮ้ยมันแทรกต้นไม้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ต่อไปคุณตะปูเก็บไว้ตรงนี้ นี่คือ หน้าตาของฝ่ายเหล็กทั้งหมดนะครับ มันรวมอยู่แค่นี้ฮะ ฝ่ายเหล็กทั้งหมด นี่คือชิ้นงานเหล็กที่ทำจากเหล็กทั้งหมดนะครับ ผลิตได้โหลดเดียวคือสุดยอดมากเลย ที่เหลือเอาลบทิ้งครับ ไม่มีประโยชน์ละฮะ ต่อไฟมา โอเคครับผม ให้พลังงานหมดแล้ว โอเคครับ พอตรงนี้มันออกมานะฮะ ก็ แยกมันออกมา นี่นะฮะ หลักการทำงาน พอมันออกมาแล้ว นี่ เห็นไหมฮะ มันออกมา นี่ พอหมดตัวหนึ่งปุ๊บ หมดชิ้นหนึ่ง ก็ออกไปเลย แล้วก็ต่ออีกชิ้นหนึ่งเข้ามา ออกไปเลย แล้วก็ต่ออีกชิ้น ก็จะไม่มีการตันครับ มันจะไม่ตันนะฮะ แบบ คือเครื่องมันจะไม่หยุดนั่นเอง ครับ ต่อไปนี่ เหมือนกันครับพอออกมานี่1ชิ้น ออกไปเลย เห็นไหมฮะ อย่างนี้ไง มันดีอย่างนี้ดีเองต่อไปนี่ก็ออกมา อันนี้มันตันนิดนึงมันจะตันนิดนึงเพราะว่ามันเขาขอ10ชิ้นผมทำได้15ชิ้นนะอย่างนี้นี่เองก็ไม่เสีย การผลิตนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ทำแบบนี้แหละ เพราะว่ามันเยอะเกินไปครับมันออกมาก็ถือว่าเยอะอยู่นะประมาณโอ้โห ผมได้มาเป็น200กว่าชิ้นอ่ะอันนี้ก็จะได้อัตราการผลิตเท่ากันนะครับโดยการที่ว่าโหนดหนึ่งเราทำได้3ชิ้นงานเลยทีเดียวอย่างนี้นี่เอง มันเละนิดนึงนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนิดหน่อยนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวมันจะดีกว่านี้ แน่นอนเดี๋ยวผมไปทำให้ฝ่ายทองแดงด้วย ฝ่ายทองแดงครับผมหยุดการผลิตเดี๋ยวนี้หยุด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 การผลิตเดี๋ยวนี้โอเคตอนนี้เราโฟกัสที่เครื่องขุดเจาะตัวเดียวก่อนนะครับทีนี้มันมี2ตัวเนาะเครื่องขุดเจาะเอาตัวเดียวก่อนนี่ ทีละตัวทีละตัวเพราะว่า มันทำได้เยอะอยู่แล้วเครื่องเผาก็รับได้30อยู่แล้วเพราะงั้นต้อง split มันออกมาอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต้อง split อันนี้คือกล่องส่วนเกินนี่คือแบบว่ามันรับของผมไม่ไหวเพราะของผมเต็มนะแต่ว่า ปล่อยมันไปเถอะเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการแล้วนะครับ constructor มันติดอะเอามาไกลหน่อยแล้วกันตรงนี้เลย คือมันติดหินตรงเนี้ยนะผู้ชม มีปัญหาครับ ลากยาวได้ ทะลุหินได้ <laughs> เอ้ยทุเรศว่ะเบี้ยวๆหน่อยดิ โอเค เลี้ยวหน่อยมันผิดกฎฟิสิกส์นะครับอย่างนี้ไม่ได้ ลวดนะฮะเขาขอ15 copper นะครับ per minute ซึ่ง เรา ทำตรงนี้ออกมาได้ทั้งหมดนะครับ30ตัว30ชิ้น เพราะงั้นเราต้องเพิ่มsplit เข้าไปแบบว่าต้องแยกมันนะฮะนี่ แยกมัน เดี๋ยวท่านผู้ชมผมเริ่มงงแล้วว่ะมันเกิดอะไรขึ้นผมทำอะไรลงไปเนี่ยเอาใหม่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 คืออย่างนี้ เดี๋ยวตั้งตรงนี้ก่อน งง ไม่งงเองวะเนี่ย <laughs> มันเกมที่ใช้ IQ เยอะมากเลยเนี่ยอ่ะนี่ จริงๆไม่ต้องทำแบบผมขนาดนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมแบบว่าผมอยากให้มัน flow เฉยๆไม่มีอะไรมากครับโอเค อันนี้จะออกมา30เนาะ แล้วเราก็ split ตัวนี้ออก มันจะได้ออกมาเป็น15ชิ้น per minute จะได้ออกมาเป็น30ชิ้นงาน per minute เพราะงั้นเราต้อง ทำให้เขาอีก เป็น constructor อีกตัวหนึ่งนี่อ่ะอีกตัวหนึ่ง นะไม่งงนี่อ่ะยังได้อยู่ นี่อ่ะต่อไปก็เป็นแผ่นเหล็กไม่ใช่แผ่นเหล็กผู้ผิดลวดทองแดงนะครับ อ่ะอย่างนี้นะ แล้วทีนี้ก็จะออกมาทั้งหมด30ชิ้นเหมือนกัน30ชิ้นงานเหมือนกัน นะครับต่อไปเราจะทำเคเบิล นะครับผม ซึ่งเคเบิลนั้น ชิดไปแป๊บนึงถอยก่อน ซึ่งเคเบิลนั้นเขาขอ 60 ชิ้นงานต่อ 1 นาทีเพื่อผลิตเคเบิลนะครับ ได้ merge มันเข้าด้วยกัน อันนี้คือ conveyor merger นะครับ เป็นตัวรวมสายนั่นเองเอ้ยรวม รวม เฮ้ย เบี้ยวอ่ะ เฮ้ย ไม่เบี้ยวละเฮ้ย อย่างนี้นี่เอง ก็จะได้ออกมาเป็นเคเบิลนะครับ นี่คือหน่วยผลิตเคเบิลนะฮะจะออกมาเป็นเคเบิลที่เยอะมากนะครับ เยอะจัด นี่ คุณนี่กินพื้นที่กันจังไงนะไอ้พวกเนี้ย มึงแม่งแบบ <laughs> กินพื้นที่เยอะไปไหน นี่อ่ะ นี่ เราก็จะได้เป็น ทองแดงนะครับลวดทองแดงนะครับผม 30 part per minute 2 อันกลายเป็น 60 part 60 ชิ้นงานต่อนาที และนี่ก็เป็นเคเบิล นะครับ 30 ชิ้นงานต่อ 1 นาทีนั่นเอง นี่เองทำกองเก็บไปเขาด้วยอ่ะ ตัวนี้มี 2 อัน เพราะฉะนั้น ต้อง merge มันเข้ามาด้วยกัน เท่ากับว่าตรงนี้เส้นนี้นะครับจะ 60 ชิ้นต่อนาที 60 ชิ้นงานต่อนาที ตอนนี้ 30 ชิ้นงานออกมา รวมกัน 1 นาทีเราได้ 60 ตัวนะครับ อย่างนี้นี่เอง ส่วนตัวนี้ โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ตัวนี้ 30 เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว ตัวนี้ 30 3เอ้ย เดี๋ยว งงละ เดี๋ยว <laughs> ไม่อะไร นี่ 30 ชิ้น 30 ชิ้น 30 ชิ้น ออกมา 60 นะครับ เข้าไปที่ตัวนี้ กลายเป็นเคเบิล 30 ชิ้นงานต่อนาที แล้วก็เชื่อมสายเขา โอเคครับผม ความงง และสมองของเราพัฒนาขึ้นนะครับ ดีแล้วนะฮะ เล่นเกมนี้ทำให้เราฉลาด อย่างนี้ split มันออก ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือฝ่ายผลิตทองแดงนะครับ ทั้งหมด ที่ผลิตได้นั่นเอง เพิ่มไฟให้เขาหน่อย เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ผลิต ลวดทองแดง ตัวนี้ก็ผลิตลวดทองแดง นะครับ เหมือนกัน แล้วคุณก็ผลิตเคเบิล อย่างนี้เอง จะได้ออกมาเป็นกล่องทองแดงอยู่นี่ เคเบิลอยู่นี่ โอ้เสร็จแล้ว <laughs> ต่อไปคอนกรีต โอ้โห เวรกรรมมันยังเหลือทองกรีตนี่หว่า โอ้ <laughs> ไม่ได้เราต้องท่องไว้เพื่อการผลิตที่ดีที่สุด ในโรงงานเรา ผมว่าไฟกระชากแน่เลยวะ เราไปเพิ่มไฟเขาหน่อยดีกว่า อย่าเพิ่งกระชากนะอย่าเพิ่งกระชากนะ นี่ นั่นไงกูว่าละ <laughs> จบละมันเกินเส้นนี้นะครับก็คือฟิวจะขาดนั่นเอง แต่ว่าเราไม่มีพลังงานอะไรให้เขาเลย เราต้องไปเก็บก่อน เอาล่ะคุณรับพลังงานไปซะต้องซับฟิวด้วยซับฟิวนี่เรา ทองแดงกำลังทำแล้วนะครับ ไม่มีคำว่าติดชะงักหยุดแน่นอน อันนี้มันเพิ่งมา ไม่มีหยุดชะงักแน่นอนครับทำไปเรื่อยๆนะต่อไปคุณคอนกรีตน่าจะมีปัญหาเยอะสุดแล้วคุณคอนกรีตเนี่ย อันนี้นะครับ45 per minute แล้วก็จะได้คอนกรีตออกมา15 part per minute นะครับ ต่อนาทีแต่ว่าเครื่องตรงนี้ขุดได้120นะครับเราจะหารยังไง ให้มันลงตัวครับคำตอบก็คือเป็นไปไม่ได้นะฮะไม่มีเลยนะครับไม่มีทางที่มันจะออกมา45 part 45 ชิ้นตัวเนี้ย45 ชิ้นไม่มีทางครับ เราไม่สามารถหั่นเครื่องนี้ให้เป็นครึ่งหนึ่ง และผลิตแค่45หาร2นะครับมันทำไม่ได้นะวิธีแก้ของเรานะครับจะมีอยู่แค่วิธีเดียว หาแหล่งเพิ่มครับอย่างนี้ ไปนู่นนะครับอยู่ใกล้ดี200 เมตร ไหนดูซิมันอยู่ไหนเนี่ย80 เมตร นู่นนะครับอยู่ข้างล่างนู่นเดี๋ยวผมหาทางลงที่ไม่เจ็บตัวได้ไหม มีไหมเนี่ย ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่หู มันจะเนียนอะไรขนาดนี้ ต่อไปครับ คุณต้องมาเจอผมแล้วล่ะไอ้พวกโง่เนี่ย มา เข้ามาเข้ามา ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะมาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยตายแล้ว อันนี้ ก็เป็น แร่เพียวเหมือนกันนะครับ <laughs> เริ่มหนักใจแล้วว่ะคือผมไม่อยากได้แหล่งเพียวอ่ะท่านผู้ชมครับผมอยากได้แหล่ง normal มีไหม มี ตรงนู้นอีกทีหนึ่ง แต่ไกลนะครับนี่อะไรเนี่ยแหล่งอะไรอันนั้นอะ เก็บไว้ก่อนน่าจะเป็นแหล่งดีถ้าแหล่งดีมาก ก็หมายความว่าศัตรูโหดมากนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยเอานี้ก็ได้ครับเราต้องเพิ่มพลังการผลิตคอนกรีต สูงสุดอยู่แล้วนะครับ Miner Mark 1 จัดเข้าให้เลยเราจะส่งหินปูนพวกนี้ขึ้นหินผาพวกนี้เข้าไปนะครับ วิธีนั้น มันง่ายดายมาก เราทำอย่างนี้นะครับ ให้มันชน เดี๋ยวมันติดเราให้มันชน นี่ไปเลย ชนหินไปเลยเสร็จแล้วเราได้อุปกรณ์ใหม่มาครับผม Conveyor Lift นี่ ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ เสร็จแล้วเราติดปัญหาครับ คือเราต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ ผมหาทางขึ้นไม่ได้ <laughs> ชันเกิน ทำไมทำแบบนี้เนี่ย มีวิธีครับ เราได้ อุปกรณ์ใหม่มา Lookout Tower นะครับ ได้เวลาใช้แล้ว ตัวนี้จะสูงพอให้เราปีนขึ้น กระโดดข้ามไปได้นะครับ อันนี้คือหอคอยดู ไว้ดูนะครับ ไว้ดูลาดเรา อย่างนี้ ลบด้วยอย่าลืม ไม่ ฉลาดจริงๆ ต่อไปครับเราโอ้ต้นไม้สูงจัดอะ ต่อไปครับเรา ทำสายพานขึ้นมานะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ ลิฟต์ตัวนี้เตี้ยไปนะ แล้วก็เชื่อมสายพานมาครับ ต่อไปเชื่อมมาครับ อย่าเกะกะนะลูก ปัญหาก็คือตอนลงครับ ลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ได้อยู่ ได้อยู่ เชื่อมไฟให้เขาด้วย อ่ะ ต่อไฟมา อย่างนี้เลย แล้วก็ เชื่อมกันครับ โอเค ทำเป็น ตัว merge เข้าให้เลย นี่ ผมจะสร้าง constructor เพิ่มแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ เราจะไว้อย่างนี้ ให้ตัวนี้เข้ามา นี่ เรียกได้ว่าเพิ่มการผลิตของหินปูนนั่นเองนะครับ คุณทำคอนกรีตเลยครับ โอเคครับผม ตอนนี้เรายังทำอะไรกับมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า เรา จะแบ่งมันยังไงก็ไม่พออยู่ดีนะฮะ คือ 4-5 เป็นเลขที่ โหดร้ายมาก เอาจริงๆ ดีมันทำคอนกรีตได้เยอะแล้วนะ อย่าบอกใครเชียว เยอะขนาดนี้ ยังไงเราก็ต้องใช้คอนกรีตเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราจะทำ พื้นตรงนี้นะฮะ มันต้องใช้คอนกรีตเยอะมาก แต่ว่า รอเขาให้ได้มากกว่านี้นิดนึง แล้วเราค่อยมาทำกัน นะครับผม จริงอันนี้มันก็เป็นโรงงานแล้วนะ ไม่ได้เริ่มจะเหมือนแต่เป็นแล้วนะครับ อันนี้ หยุดการทำงานไปแล้วนะครับ เพราะว่าไฟดับไปแล้วนะครับ ผมขี้เกียจหา ทรัพยากรมาเติมให้เขาแล้ว เพราะว่า <laughs> เหนื่อยเหลือเกินกว่าจะวิ่งวิธี นี่ก็ดูงดงามแปลกๆ จริงมันก็เอาจริงนะ ไม่ได้งดงามหรอก มันเละมากเลย <laughs> แล้วต้องมาจัดระเบียบให้มันละครับผม แต่ว่า ยังไม่ใช่ part นี้นะครับ น่าจะเป็น part หน้าเราจะไปจัดระเบียบ หรืออีก part ต่อไป ก็ไม่ทราบเหมือนกัน part ไหน แต่มีแน่นอนว่าต้องจัดให้มันสวยอะเอาจริงๆคือเละนะครับ สวัสดีต้องลาไปก่อนนะครับผมสำหรับเกม Satisfactory นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมสวัสดีต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ